ครับ โอเคครับ ห้าสี่สามสองร้องไห้เลยครับ โอเคครับ
มา เดินมา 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 เดินมาอีก เดินมา ฝึกเดินเลยลูกสี่เดือนละ เดินมา ฝึกเลยครับ ต้องฝึก ต้องฝึกให้ไหวครับ เดินมาครับ เดินมา เดินมาหาป๊าป๊าครับป๊าป๊าจะไม่เดินไปหานะครับ เดินมา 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 อีกครับ เดินมาครับ เดินมา ในแบบ อืม เดินมาอีก เดินมาครับ เดินมา เดินมา อ่ะพอนั่ง นั่งครับ นั่งครับ sit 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 down โอเค นั่ง ฝึกแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ โอเคนะครับ คุณผ่านได้ครับ ผ่านได้ครับ ทั้งสองต่างแข่งกันวิ่งไล่ตามลูกสนที่กลิ้งลงไปอย่างรวดเร็ว มันเป็นของฉัน ซีลีนตะโกน ของฉันต่างหาก บูตะ บู บูตะ เบ่งเสียง เบ่ง เป่ง เบ่งเสียงบ้าง ยอมแพ้เถอะ เธอสู้ฉันไม่ได้หรอก ฉันหิวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงป๊าป๊าลูกไม่มองเลย
ซีริว เขาฟังอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ๋อ
ซีริวเสียงดัง
ลูกสนใจเนี่ย
ลูกสนลูกนี้ ลูกสนลูกนี้ ไม่ใช่ ลูกเธอกล้าสักหน่อย
แต่ลูกนี้ยังไม่สนใจเลย
ถอยไปเดี๋ยวนี้ บูตะโกนใส่ ลูกสนลูกนี้
อ่ะดูแล้วดูแล้ว
ต้องไปอยู่ในห้องเก็บของอาหารของฉัน
อืม
นะ
แล้วหน้าเขาแบบว่าเหวอมากเลยอะ
ต่อนะ ลูก ลูกกระสุนกระเด้งบนต้นไม้ ขึ้นไปอากาศ กระแทก ลงบนจมูกของเจ้า หมี กำลังหลับ
อ่านอะไรอะตัวเอง
แล้วกระดอน ไปตามลูกหิน จนในที่สุดก็ โอ้ย
คือกายพร้อม
ค่ะ
ใจพร้อมก่อนเลยอันแรกเลย จะรู้ได้ไงว่าเด็กคนนี้พร้อมจะกินอาหารเสริมละ อันแรกเนี่ยเขาไม่อยากกินนมที่เขากินอยู่
อ่ากินน้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอยู่ดีก็ไม่ยอมกิน เอามาให้กินปกติอื
ใช่ใช่เป็นค่ะ
โอ้แม่มองไปมองมา จะจะออกก็กินกินกินครับก็กินกินอย่างเงี้ยอ่าเห็นเรากินข้าว
อ
อยากกินของเราฮะแสดงว่าเบื่อของตัวเองอยากกินอย่างอื่นนะ
ืม ค่ะ
อันนี้แสดงว่าใจมันเลยก็ไปละนะครับนะ
ค่ะ
ลองป้อนดู ป้อนปุ๊บมันหายไปเลยนะ อาหารที่เราป้อนมันหายไปเลยแสดงว่าร่างกายลูกก็พร้อมละ
หมายถึง
ถ้าไม่พร้อมเนี่ยเขาจะเอาลิ้นดันออกมา แม่ป้อนปุ๊บมันลิ้นดันออกมาเลยมันเป็น
อ๋อ
reflex ของการกินนม
ค่ะ
ปกติเด็กกินนมเนี่ยเขาจะแลบลิ้นกินนม
ค่ะ
อ่ะมองมองแล้วฟัง ปีใหม่อ่ะ ไปเที่ยวกับแม่นะ เป็นเด็กดีนะครับ รู้ไหม ไม่ดื้อ ไม่ซน เข้าใจไหมเนี่ย เออ แล้วก็เรื่องฝุ่น ฝุ่นก็ต้องระวัง มีแมสยัง มีแมสไหม มีไหมครับ เออ แล้วก็อีกอันหนึ่ง นมเนมเตรียมให้พร้อม เข้าใจไหม เวลาไปต่างจังหวัดอ่ะ เข้าใจไหมลูก ไปเที่ยวอ่ะ เข้าใจไหมครับ นะ อย่าทำให้ให้พ่อหนักใจนะ รับฟังรู้เรื่องนะครับ เป็นเด็กดีกว่าป๊านะ เออเออเออ แล้วก็เวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทำไง ไหว้ ไหว้สัมมาคาราเต้นะ สัมมาคาราเต้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเลย สิ่งสำคัญคือเจอผู้ใหญ่ห้าม ห้ามทำน้ำลายเป็นฟอง นะ รับเรื่องนะ แล้วเวลาไปนอน ไปนอนที่อื่นน่ะ ไหว้พระ ไหว้อะไรด้วย ไหว้พระนะ รู้ไหม รู้ไหมครับ นะ ฟังป๊าป๊าไม่รู้เรื่องใช่ไหม Yes sir โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ เรื่องการอ่านอน เวลาไปนอนที่อื่นต่างที่ต่างถิ่นน่ะ อย่าไปร้อง นะ โอเค ทราบเรื่องนะ ทราบเรื่องนะ เข้าใจไหมครับ คากิเข้าใจป๊าป๊าไหมครับ รับฟังไหม โอเค นะ นะลูกนะ อ่า รักป๊าป๊ากับฟัง อ่ะ ยังไม่หมดแค่นี้มีอีกเยอะ แล้วก็เวลา อ่า เวลาเจอ อ้าว จะฟังไหมเนี่ย เวลาเจอ